ำหรับผู้ที่ เริ่มเลี้ยงไส้เดือนนะครับ มีหลายท่านได้สอบถามมาว่า ในการร่อนไส้เดือนเนี่ยใช้เครื่องมือแบบใด นำมาร่อนไส้เดือน ในขั้นเริ่มต้นเลยครับง่ายที่สุดเลยนะครับ ผมแนะนำไม่ต้องใช้ของแพงนะครับ ตะแกรงครับประมาณ3 มิลจาก ร้านทุกอย่าง 20 บาท ไม่ต้อง ลงทุนมากนะครับ เมื่อเราเลี้ยงไส้เดือนได้ตามกำหนดแล้ว เราก็นำ มาตัก นะครับ มูลไส้เดือนพร้อมตัวไส้เดือนพร้อมกากข้างในแหละนะครับ ใส่แล้วเราก็ร่อนเพื่อเอา มูลไส้เดือนส่วนข้างบนที่เป็นกากชิ้นใหญ่กับตัวเนี่ย เราจะแยกเพื่อไปนำไปเลี้ยงในรุ่นต่อไปนะครับอันนี้ฝากให้พี่น้องที่ต้องการ ทราบเลยว่าเอ้ยเราร่อนมูลไส้เดือนกันยังไงนะครับในขั้นเบื้องต้นเลยนะไม่ต้องลงทุนเยอะขอบคุณครับ